กราบสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของจุดจบวัยรุ่นมือบอนกันเพื่อนวัยรุ่นมือไวชอบเผาไร่อ้อยเจอผู้ใหญ่บ้านปืนโหดชอบยิงคนเผาอ้อยวัยรุ่นมือบอนก็เลยกลายเป็นผีเฝ้าไร่อ้อยกันเพื่อนเรื่องราวนี้หลายๆคนได้ยินก็อาจจะบอกว่าสมควรแก่เหตุสมควรตายลักษณะเป็นแบบนั้นไปแต่ผมอยากให้เพื่อนๆเปิดใจฟังเรื่องราวนี้ให้จบเราจะพบความจริงอีกหนึ่งด้านกันเพื่อนตรงนี้เองก็แล้วแต่จักรยานให้ไม่ใช่นะครับแล้วแต่วิจารณญาณของเพื่อนๆว่าจะวิเคราะห์หรือว่าเห็นอกเห็นใจฝ่ายไหนมากกว่ากันกันเพื่อนมีผู้ชายคนหนึ่งนะเขาชื่อว่านายธนพลกันเพื่อนตัวของธนพลเนี่ยเขาเป็นคนเสพยากันเพื่อนอยู่ในพื้นที่นี้มานานอยู่ในหมู่บ้านของเขาเสพยาไปเรื่อยๆกันเพื่อนไม่มีพิษมีภัยกับใครไม่เคยขโมยของใครวันดีคืนดีก็มีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านชื่อว่าประสิทธิ์กันเพื่อนย้อนกลับไปเมื่อประมาณ4 ปีที่แล้วพาตำรวจมาจับกุมตัวธนพลกันเพื่อนตัวของธนพลตอนนั้นเขามียาเสพติดเขาเสพยากันเพื่อนเขาก็เลยถูกจับกุมตัวไปดำเนินคดีแล้วก็ติดคุกไปกันเพื่อนผ่านไปปี2 ปีธนพลพ้นโทษออกมากันเพื่อนเขารู้สึกแค้นกันเพื่อนไอชิบหายเขาดูดกันทั้งบ้านทั้งเมืองมาจับกูอยู่คนเดียวกันเพื่อนญาติผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนนี้ก็ขายก็สูบทำไมไม่จับมาจับทำไมแต่กูคนเดียวกันเพื่อนในหมู่บ้านแห่งนี้ยาเสพติดมันระบาดกันเพื่อนไม่ใช่ธนพลคนเดียวที่เสพยาเสพกันทั้งหมู่บ้านกันเพื่อนคนแก่ตะบันหมากอยู่หน้าบ้านก็สามารถชนยาได้กันเพื่อนเดินผ่านไม่ได้ยายแก่จะถามว่าเอาไหมไอทิศให้ไม่ใช่นะตรงนี้เองไม่ถึงขนาดนั้นกันเพื่อนหลังจากนั้นเขาก็ชำระแค้นกันเพื่อนเขาจะไปฆ่าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนนี้ก็ไม่ได้เนื่องจากว่าจิตใจเขาไม่เหี้ยมโหดพอเขาแค่คนธรรมดาขี่รถดูดม้าไปวันๆกันเพื่อนเขาก็เลยตัดสินใจชำระแค้นด้วยการไปเผาไร่อ้อยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านรายนี้กันเพื่อนไปเผาไร่อ้อยของประสิทธิ์กันเพื่อนเนื่องจากว่าในพื้นที่แห่งนี้เขาจะปลูกอ้อยเป็นอาชีพหลักกันเพื่อนตัวของธนพลเองก็เที่ยวไปเผาไร่อ้อยของประสิทธิ์กันเพื่อนเรียกว่างามไม่ได้แตกใบไม่ได้กันเพื่อนตัวของธนพลเผาเกลี้ยงกันเพื่อนเป็นการชำระแค้นที่ไม่มีใครตายไม่มีใครบาดเจ็บแต่ว่าไร่อ้อยถูกเผาจนเกลี้ยงถูกเผาจนหมดกันเพื่อนนี่คือพฤติกรรมของธนพลหลังจากเขาพ้นโทษออกมากันเพื่อนเผาไม่มากไม่มายเผาไป20 ครั้งกันเพื่อนตัวของประสิทธิ์ก็รู้ดีแก่ใจว่าใครเผากันเพื่อนแต่ตรงนี้เองไม่มีพยานหลักฐานกันเพื่อนประสิทธิ์เองเคยร้องสื่อประสิทธิ์เองเคยแจ้งความกันเพื่อนเรื่องราวของการเผาอ้อยของประสิทธิ์เคยออกโทรทัศน์มาแล้วกันเพื่อนถึงกับตีอกชกหัวมาออกโทรทัศน์กันเลยกันเพื่อนแต่ตอนนั้นเองจับกุมคนร้ายไม่ได้เนื่องจากว่ามันอยู่ในป่าอ้อยมันไม่มีกล้องวงจรปิดกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดชะตากรรมของธนพลก็จบลงกันเพื่อนเส้นทางชีวิตของเขาขีดเขียนให้เขาต้องมาตายในป่าอ้อยกันเพื่อนวันดีคืนดีตัวของธนพลก็ไปเผาอ้อยอีกแล้วกันเพื่อนเผาอ้อยของประสิทธิ์แต่รอบนี้เองรถมอเตอร์ไซค์เขามีปัญหากันเพื่อนตัวของประสิทธิ์เห็นแต่ควันไหวๆขึ้นมาจากป่าอ้อยเขาก็เลยวิ่งมาดูชิบหายแล้วกันเพื่อนเจอตัวของธนพลกำลังยืนเก้ๆกังๆกำลังจะซ่อมมอเตอร์ไซค์กำลังจะเข็นรถไป ตัวของประสิทธิ์ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเพื่อนความแค้นมันสะสมเขาชักปืนขนาด.38ออกมากันเพื่อนหลังจากนั้นเขาก็สาดกระสุนใส่ตัวของธนพลกันเพื่อนกดไป3นัดแบบเน้นๆปัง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 นี่คือเสียงปืนที่ออกจากปลายกระบอกปืนของประสิทธิ์อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกันเพื่อนเจาะทะลุหลัง1นัดเจาะทะลุท้ายทอย2นัดกันเพื่อนไม่ต้องสืบต้องค้นไม่ได้ร้องสักแอะกันเพื่อนตัวของธนพลยังไม่ทันระวังตัวยังไม่ทันระวังตนเขาถูกประสิทธิ์ส่งไปเป็นผีเฝ้าไร่อ้อยกันเพื่อนเดี๋ยวคลิปนี้เองนะผมจะมาสรุปเรื่องราวของธนพลกันเพื่อนวัยรุ่นมือบอนที่ชอบเผาอ้อยแล้วถูกตาประสิทธิ์อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสางแค้นกันเพื่อนไปเผาไร่อ้อยเขาบ่อยๆเขาก็เลยยิงทิ้งคาป่าอ้อยมีที่มาที่ไปยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสรุปให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ Hello Test มาฟังเรื่องราวเรื่องนี้กันเลยครับผมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านโนนระเวียงกันเพื่อนตำบลบึงพะไลอำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมากันเพื่อนมีผู้ชายคนหนึ่งเขาชื่อว่าธนพลเผือกนอกกันเพื่อนอายุ 43 ปีผมขอเรียกสั้นๆว่าธนพลก็แล้วกันตัวของธนพลเขาเป็นชาวโคราชกันเพื่อนเขาเป็นคนแก่งสนามนางกันเพื่อนตรงนี้เองเขาอยู่ที่นี่มานานเขาเกิดที่นี่กันเพื่อนตัวของธนพลก่อนหน้านั้นเขาไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านกันเพื่อนเขาทำอาชีพรับจ้างทั่วไปกันเพื่อนไปรับจ้างต่างถิ่นต่างที่เป็นหนุ่มโรงงานเป็นสาวโรงงานลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนย้อนกลับไปเมื่อประมาณ5 ปีที่แล้วกันเพื่อนตัวของธนพลเขาหลงผิดเขาไปติดยากันเพื่อนพอไปติดยาเขาทำงานไม่ได้เขาทำงานไม่ไหวเขาก็เลยกลับมาอยู่ที่บ้านของเขานั่นก็คือบ้านโนนละเวียงกันเพื่อนทีนี้ตัวของธนพลพอมีพฤติกรรมเสพยาเขาก็ขี่รถซื้อยาเสพไปเรื่อยๆกันเพื่อนมีรถมอเตอร์ไซค์ขับมีโทรศัพท์ใช้กันเพื่อนอาศัยอยู่กับญาติพี่น้องอาศัยรับจ้างทั่วๆไปพฤติกรรมส่วนตัวไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรกันเพื่อนตรงนี้เองเขาไม่ใช่หัวขโมยเขาไม่ใช่อันธพาลเขาจะคอยขี่รถซื้อยาบ้ามาดูดซื้อยาบ้ามาเสพแล้วก็ใช้ชีวิตแบบนั้นไปกันเพื่อนไม่มีพิษมีภัยกับใครกันเพื่อนไม่ค่อยสุงสิงกับใครขี่รถไปทุ่งนาขี่รถไปกระต๊อบหาทำหลอดดูดหาทำฟอยดูดยาบ้าเล่นๆไปวันๆกันเพื่อนนี่คือพฤติกรรมของธนพลกันเพื่อนตัวของธนพลก็ใช้ชีวิตแบบนี้มาเป็นปีกันเพื่อนไม่เคยสร้างปัญหาให้กับคนในหมู่บ้านจู่ๆวันดีคืนดีกันเพื่อนมีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านชื่อว่านายประสิทธิ์ประกันเนกันเพื่อนอายุ52 ปีคนคนนี้ตอนนั้นเองรับตำแหน่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านใหม่ๆกันเพื่อนอยากจะแสดงผลงานอยากจะหาผลงานก็เลยพาตำรวจมาจับธนพลกันเพื่อนตัวของธนพลถึงกับงงกันเพื่อนไอ้ชิบหายตำรวจมาจับกูได้ยังไงคนในหมู่บ้านนี้ดูดยาบ้ากันเยอะกันเพื่อนเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่สีแดงเป็นพื้นที่ระบาดกันเพื่อนวัยรุ่นเด็กวัยชราตรงนี้ก็ดูดกันกันเพื่อนแต่รอบนั้นเองตัวของธนพลเกมอยู่คนเดียวกันเพื่อนเขาได้แต่เกาหัวแกกๆเดินเข้าเรือนจำไปกันเพื่อนตรงนี้เองมันก็สะสมความแค้นให้กับเขากันเพื่อนไอชิบหายมาจับกูได้ยังไงว่าชาวบ้านร้านตลาดเขาดูดกันในตัวญาติพี่น้องมึงก็ดูดมึงไม่ไปจับกันเพื่อนตรงนี้เองก็เลยทำให้ตัวของธนพลแค้นกันเพื่อนผ่านไปปี2ปีกันเพื่อนหลังจากตัวของธนพลถูกจับกุมตรงนี้เขาพ้นโทษออกมา หลังจากนั้นเขาก็ตัดสินใจกันเพื่อนแผลนี้เองมันยอมกันไม่ได้ไอชิบหายมาจับกูอยู่คนเดียวกูต้องชำระแค้นกันเพื่อนทีนี้วิธีการชำระแค้นของธนพลกันเพื่อนเขาไม่สามารถไปฆ่าประสิทธิ์ได้กันเพื่อนตัวของธนพลมันไม่ใช่คนเหี้ยมโหดขนาดนั้นกันเพื่อนตัวของมันเป็นคนแบบชิวๆเป็นคนแบบสบายๆขี่รถดูดม้าไปวันๆมันจะไปฆ่าประสิทธิ์ก็ใช่เรื่องกันเพื่อนตรงนี้เองมันก็เลยตัดสินใจคิดหาวิธีการแก้แค้นกันเพื่อนเหลียวซ้ายมองขวาอ้าวไอ้ประสิทธิ์มึงปลูกอ้อยนี่หว่าตรงนี้เองก็หวานเจี๊ยบกันเพื่อนเนื่องจากว่าธนพลเองมันตัดสินใจใช้วิธีการชำระแค้นโดยการไปเผาไร่อ้อยกันเพื่อนหลังจากมันพ้นโทษออกมาเมื่อประมาณปี2ปีที่แล้วมันก็เริ่มทยอยเผาไร่อ้อยของประสิทธิ์กันเพื่อนแรกๆประสิทธิ์ก็งงกันเพื่อนจู่ๆไฟไหม้ไร่อ้อยตรงนี้เกิดขึ้นได้ยังไงกันเพื่อนตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะเป็นฝีมือของธนพลกันเพื่อนทีนี้ตัวของธนพลพอมันเผาบ่อยๆพอมันทำบ่อยๆตัวของประสิทธิ์เริ่มจับทางได้กันเพื่อนมองไปมองมาเอ๊ะกูไม่มีศัตรูที่ไหนมีแค่ตัวของธนพลคนเดียวที่กูเคยไปจับกุมมันไว้เมื่อ4ปีที่แล้วกันเพื่อนเริ่มเดาทางออกเริ่มเดาทางรู้กันเพื่อนว่าคนที่ทำน่าจะเป็นธนพลกันเพื่อนไม่ใช่แค่ไร่ของประสิทธิ์เท่านั้นที่ถูกเผากันเพื่อนไร่ของญาติประสิทธิ์ก็ถูกเผาเช่นเดียวกันกันเพื่อนเผากันให้เกลี้ยงเผากันทั้งตระกูลกันเพื่อนตัวของธนพลเก็บให้เกลี้ยงกันเพื่อนถ้าเป็นชาวบ้านร้านตลาดคนอื่นธนพลไม่ไปเผาไม่ไปยุ่งกันเพื่อนแต่ถ้าเป็นเครือญาติของประสิทธิ์เป็นไร่ของประสิทธิ์เองธนพลเห็นไม่ได้เผาทันทีกันเพื่อนย้อนกลับไปเมื่อประมาณกลางปีที่แล้วกันเพื่อนตัวของประสิทธิ์อดรนทนไม่ไหวกันเพื่อนตีอกชกหัวกันเลยทีเดียวกันเพื่อนตัดสินใจมาร้องสื่อก่อนหน้านั้นเขาเคยไปแจ้งตำรวจหลายครั้งแล้วกันเพื่อนบอกตำรวจครับตำรวจขาไปจับโจรให้หน่อยโจรเผาไร่อ้อยกันเพื่อนตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ลงตรวจสอบในพื้นที่ให้กับเขาหลายครั้งหลายหนแต่มันทำอะไรไม่ได้เนื่องจากว่าพยานหลักฐานไม่มีกันเพื่อนต่อให้ประสิทธิ์บอกว่าเป็นฝีมือของธนพลแต่มันไม่มีพยานหลักฐานกันเพื่อนพูดไปก็เหมือนใส่ร้ายพูดไปก็เหมือนปรักปรำกันเพื่อนตัวของประสิทธิ์อดรนทนไม่ไหวก็เลยตัดสินใจมาร้องสื่อกันเพื่อนร้องให้กระซิกกระซิกให้สัมภาษณ์กับสื่อบอกว่าผมไม่เหลืออะไรแล้วผมถูกเผาไร่อ้อยกันเพื่อนตัวของประสิทธิ์ออกมาร้องสื่อตีอกชกหัวอยู่หลายครั้งร้องไห้อยู่หลายรอบกันเพื่อนมีนักข่าวหลายๆช่องไปทำข่าวให้เขากันเพื่อนเขาไม่ไหวจริงๆถูกเผาไร่อ้อยมาเกือบ20 ครั้งกันเพื่อนแต่มันทำอะไรไม่ได้พยานหลักฐานมันไม่มีกันเพื่อนตัวของประสิทธิ์ก็ได้แต่ก้ำเกินฝืนทนสะสมความแค้นมาเรื่อยๆกันเพื่อนจนกระทั่งวันที่1ธันวาคมปีพ.ศ. 2567กันเพื่อนเวลาชำระแค้นก็มาถึงกันเพื่อนช่วงเวลาประมาณ 10 นาฬิกากันเพื่อนตัวของธนพลกันเพื่อนเกิดอาการดีดเกิดอาการเสดอกันเพื่อนขี่รถมอเตอร์ไซค์เวฟสีแดงคู่กายกันเพื่อนขี่มาที่บริเวณไร่อ้อยของประสิทธิ์กันเพื่อนเสียงดังแง้นแง้นแง้นกันเลยทีเดียวตัวของธนพลกลับมาสร้างผลงานอีกแล้วกันเพื่อนกลับมาเฉิดฉายเอาให้โชติช่วงชัชวาลกันเพื่อนตรงนี้เองเขาได้เตรียมไม้ขีดไฟมากันเพื่อนแม้ว่าเป็นไม้ขีดเล็กๆแต่เผาไร่อ้อยได้เป็นร้อยไร่กันเพื่อนตัวของธนพลพอขี่รถมาถึงไร่อ้อยของประสิทธิ์เขาก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเพื่อนเป้าหมายมันมีอยู่แล้วเป้าหมายมีไว้พุ่งชนเหมือนกระทิงแดงกันเพื่อนตรงนี้เองตัวของธนพลเขาก็จอดมอเตอร์ไซค์กันเพื่อน หลังจากนั้นเขาก็เดินย่องย่องกันเพื่อนเข้าไปบริเวณไร่อ้อยของประสิทธิ์แล้วก็ไปจุดอ้อยของประสิทธิ์อีกแล้วกันเพื่อนไฟเริ่มลุกไฟเริ่มไหม้เขาปฏิบัติการกลางวันแสกๆกันเพื่อนเรียกว่าจุดกลางวันกันเลยทีเดียวกันเพื่อนในขณะนั้นเองตัวของประสิทธิ์นั่งอยู่ในบ้านกันเพื่อนเขากำลังนั่งปั่นกระเจียวแบบชิวๆกันเพื่อนกว่าจะรู้ตัวอีกทีไฟก็ไหม้ไร่อ้อยเขาไปเยอะแล้วกันเพื่อนตัวของประสิทธิ์มองไปที่ไร่ของตัวเองเห็นแต่ไฟโชติช่วงชัชวาลกันเพื่อนนึกว่าคบเพลิงโอลิมปิกกันเพื่อนตรงนี้เองตัวของประสิทธิ์ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเพื่อนเขาตัดสินใจวิ่งมาที่ไร่อ้อยของเขากันเพื่อนบ้านของเขาอยู่ห่างจากไร่อ้อยประมาณ50 เมตรกันเพื่อนสับตีนแตกใส่เกียร์หมากันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของประสิทธิ์ไม่ได้มาตัวเปล่าเล่าเปลือยกันเพื่อนเขาพกปืน.38มาด้วยกันเพื่อนสับมาเรื่อยๆวิ่งมาเรื่อยๆกันเพื่อนปรากฏว่าตัวของธนพลกันเพื่อนปกติเขาจุดไร่อ้อยแล้วเขาจะขี่รถหนีแต่รอบนี้มันมีปัญหากันเพื่อนรถของเขาไม่ติดกันเพื่อนเครื่องไม่ฟิตสตาร์ทติดไม่ง่ายกันเพื่อนตรงนี้เองเขาอาจจะไม่ได้ใช้ไดเกียวตัวของธนพลก็เลยหนีไม่พ้นกันเพื่อนเขายักแย่ยักยันพยายามเข็นรถไปจังหวะนั้นเองตัวของประสิทธิ์มาเจอพอดีกันเพื่อนมันเหมือนจังหวะชะตากรรมมันเหมือนจังหวะฟ้าสั่งตายกันเพื่อนตัวของธนพลดันไปอยู่บริเวณไร่อ้อยที่ถูกเผากันเพื่อนมันเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้แน่ๆต้องเป็นตัวของธนพลมาเผาไร่อ้อยกันเพื่อนตัวของประสิทธิ์ซึ่งมีปืนขนาด.38พกมาด้วยเขาเหน็บมันไว้ที่เอวเขาก็ได้ตัดสินใจชักปืนออกมากันเพื่อนหลังจากนั้นปืนก็ลั่นใส่ขาเขาหนึ่งทีปั้งให้ไม่ใช่นับหยอกๆหลังจากประสิทธิ์ชักปืนออกมาตรงนี้เองเขาไม่รอช้ากันเพื่อนเขาใช้ปืนจ่อไปที่แผ่นหลังของธนพลกันเพื่อนตัวของธนพลกำลังหันหลังให้เขากันเพื่อนระยะประชันชิดระยะจ่อๆกันเลยทีเดียวห่างกันประมาณ 4-5 เมตรเท่านั้นกันเพื่อนตัวของธนพลยังไม่ทันระวังตัวยังไม่ทันระวังตนกันเพื่อนจู่ๆก็ได้ยินเสียงปืนกันเพื่อนปั้งปังปังนี่คือเสียงปืนที่ออกจากปลายกระบอกปืนของประสิทธิ์กันเพื่อนวิ่งแหวกอากาศลูกกระสุน.38กันเพื่อนตรงนี้เองดังฟึดฟึดฟึดเข้าไปในร่างของตัวธนพลกันเพื่อนตัวของธนพลเขาหันหลังให้ตัวของประสิทธิ์กันเพื่อนเจาะเข้าไปที่บริเวณท้ายซอย2นัดเจาะเข้าไปที่บริเวณแผ่นหลัง1นัดกันเพื่อนตัวของธนพลได้แต่ร้องกันเพื่อนร้องสั้นๆเออเออเออ3ครั้งกันเลยทีเดียวกันเพื่อนหลังจากนั้นนะพอสิ้นเสียงปืนตัวของธนพลก็ล้มปุ๊บลงกันเพื่อนข้างมอเตอร์ไซค์เวฟคู่กายของเขาสีแดงจึงเคืองกันเพื่อนตรงนี้เองตัวของธนพลไม่ได้ดิ้นทุรนทุรายแต่ประการใดกันเพื่อนกระสุนเจาะเข้าสมองเขา2นัดเขาเสียชีวิตคาที่กันเพื่อนหลังจากตัวของประสิทธิ์ก่อเหตุตรงนี้เสร็จเขาก็พยายามดับไฟในไร่อ้อยของเขากันเพื่อนจังหวะนั้นเองชาวบ้านร้านตลาดก็ออกมาช่วยกันดับไฟกันเพื่อนบางคนเห็นศพของธนพลก็เดินข้ามไปกันเพื่อนไม่สนใจไม่แยแสแต่ประการใดเนื่องจากว่าชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นญาติของประสิทธิ์กันเพื่อนบริเวณนั้นจะเป็นเครือญาติของประสิทธิ์กันเพื่อนออกมาช่วยดับไฟในไร่อ้อยของประสิทธิ์ก็เลยไม่มีใครสนใจธนพลกันเพื่อนเนื่องจากว่าญาติของประสิทธิ์บางคนก็มีความแค้นตัวของธนพลเป็นทุนเดิมอยู่แล้วกันเพื่อนจนกระทั่งชาวบ้านร้านตลาดอีกชุดหนึ่งเขามาเจอกันเพื่อนเขามาช่วยดับไฟเช่นเดียวกันกันเพื่อนแต่รอบนี้เองไม่ใช่ญาติของประสิทธิ์เป็นชาวบ้านทั่วๆไปกันเพื่อนพอเขาเห็นร่างของธนพลถูกยิงตรงนี้ เขาก็ร้องวีดไว้กันขึ้นมากันเพื่อนไอชิบหายใครมายิงกันตายในไร่อ้อยกันเพื่อนตัวของประสิทธิ์และญาติของเขาที่อยู่บริเวณไร่อ้อยก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นกันเพื่อนบอกว่าอาจจะเป็นแก๊งยาเสพติดหรือเปล่าที่มาฆ่าธนพลกันเพื่อนเนื่องจากว่าบริเวณที่ธนพลตายมียาบ้าตกเกลื่อนกันเพื่อนวิธีการอำพรางของประสิทธิ์ไม่ธรรมดากันเพื่อนตรงนี้เองมีการเอายาบ้ามาเทกระจายรอบๆร่างของตัวของธนพลกันเพื่อนตัวของธนพลเขาจะมียาบ้าติดตัวอยู่แล้วเนื่องจากว่าเขาเป็นคนเสพกันเพื่อนแต่ที่มันแปลกก็คือยาบ้าตกกระจายเกลื่อนพื้นกันเพื่อนอาจจะเป็นวิธีการคิดอาจจะเป็นวิธีการสับขาหลอกของประสิทธิ์กันเพื่อนหลังจากก่อเหตุเสร็จเอายาบ้ามาโรยลักษณะเป็นแบบนั้นไปเพื่อเบี่ยงประเด็นว่าเป็นการฆ่าในขบวนการยาบ้ากันเพื่อนนี่คือความแสบสันของประสิทธิ์กันเพื่อนทีนี้ชาวบ้านร้านตลาดที่เขามาเห็นตอนหลังเขาก็อดรนทนไม่ไหวกันเพื่อนคนทั้งคนตายแบบนี้จะปล่อยไว้แบบนี้ได้ยังไงเขาก็เลยตัดสินใจโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจแก๊งสนามนางกันเพื่อนไม่นานนักเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มากันเพื่อนมาตรวจสอบในพื้นที่กันเพื่อนตรงนี้เองมีปลอกกระสุนปืน.38 ตกอยู่1ปลอกกันเพื่อนอีก2ปลอกมีการเก็บไปกันเพื่อนเดชะบุญยังดีโชคยังช่วยกันเพื่อนดินมันไปถมไว้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้พยานหลักฐานเป็นปลอกกระสุนปืน.38 1ปลอกกันเพื่อนนอกนั้นก็เป็นยาบ้าจำนวนประมาณ20 เม็ดที่ตกอยู่รอบๆร่างของธนพลกันเพื่อนตอนแรกเองเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็คิดว่าเป็นการหักหลังกันของขบวนการยาเสพติดกันเพื่อนสำนักข่าวต่างๆก็นำเสนอประมาณนั้นกันเพื่อนบอกว่าแก๊งยาเสพติดหักหลังกันเนื่องจากว่าบริเวณรอบๆร่างของธนพลเองเต็มไปด้วยยาเสพติดตรงนี้น่าจะใช่แน่ๆกันเพื่อนแต่สุดท้ายท้ายสุดตัวของประสิทธิ์ก็หนีเวรหนีกรรมหนีการกระทำไม่พ้นกันเพื่อนพอเขาเอาชาวบ้านไปสอบเยอะๆกันเพื่อนจำนวนประมาณเกือบ20 ปากกันเพื่อนรวมถึงญาติๆของธนพลด้วยกันเพื่อนสอบไปสอบมาเขาก็เลยรู้ความจริงกันเพื่อนว่าตัวของธนพลมันมีความแค้นอยู่คนเดียวนั่นก็คือตัวของประสิทธิ์ก่อนหน้านั้นประมาณ4 ปีไปจับมันกันเพื่อนหลังจากมันพ้นคุกมาตรงนี้เองมันก็เลยมาเผาไร่ของประสิทธิ์อยู่เรื่อยๆกันเพื่อนมันก็เลยเกิดการกินแหนงแคงใจกันระหว่าง2คนนี้กันเพื่อนเวลาเจอกันตามหมู่บ้านก็มีการข่มขู่กันกันเพื่อนมีการด่าทอกันเป็นพักๆเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เลยจับประเด็นนี้กันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยคุมตัวประสิทธิ์ไปสอบไปเค้นไปแยกสอบกันเพื่อนตรงนี้เองสอบอยู่นาน2นานสอบอยู่ประมาณเกือบครึ่งวันกันเพื่อนตัวของประสิทธิ์เขาก็เลยรับสารภาพกันเพื่อนว่าเขาเป็นคนก่อเหตุยิงธนพลกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยถามหาแรงจูงใจว่าเหตุผลกลใดถึงไปยิงเขาตัวของประสิทธิ์ก็บอกเพียงสั้นๆว่าเขายิงธนพลเพราะเขาแค้นที่ไปเผาไร่อ้อยเขากันเพื่อนเหตุผลมีแค่นี้จริงๆกันเพื่อนเผาไร่อ้อยกูกูก็ยิงมึงลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนหลังจากตัวของประสิทธิ์รับสารภาพตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาให้กับเขา2ข้อหากันเพื่อนหนึ่งก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนากันเพื่อนมาตรา 288 อัตราโทษก็คือ 15 ปีถึง 20 ปี และมีโทษจำคุกตลอดชีวิตถึงประหารชีวิต 2 ก็คือพรบอาวุธปืนกันเพื่อนยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตอัตราโทษ 5 ปีกันเพื่อนนี่ก็คือ 2 ข้อหาใหญ่ๆที่ตัวของประสิทธิ์ได้รับจากการกระทำครั้งนี้กันเพื่อนหลังจากนี้ไปตัวของประสิทธิ์ก็ต้องจรเรเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำกันเพื่อนส่วนตัวของธนพลเองก็เป็นผีเฝ้าไร่อ้อยไปกันเพื่อนเวลาใครขี่รถผ่านไปผ่านมาตอนกลางคืนเขาจะร้องแห่แห่ใส่ให้ไม่ใช่นะตรงนี้เองก็ขอให้ดวงวิญญาณของธนพลไปสู่ภพภูมิที่ดีกันเพื่อนเรื่องนี้มันมีความสลับซับซ้อนอีลุงตุงนางอยู่นิดๆหน่อยๆกันเพื่อนจุดเริ่มต้นมาจากการจับยาพอพ้นโทษออกมาก็มาไล่เผาไล่อ้อยกันสุดท้ายท้ายสุดก็เลยสางความแค้นมีคนตายมีคนติดคุกกันเพื่อนเพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้กันเพื่อนโปรดใช้จักรยานในการรับชมรับฟังคลิปนี้กันเพื่อนเนื่องจากว่ามันเป็นคลิปละเอียดอ่อนพอๆกับหมอยเด็กให้ไม่ใช่นะตรงนี้เองอยากให้เพื่อนแสดงความคิดเห็นกันเพื่อนว่าเพื่อนเห็นใจฝั่งไหนมากกว่ากันหรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้กันเพื่อนหากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม